พี่พิมครับ
ว่า
เอารถอะไรมาขายครับเนี่ย
งงไหมจ่า
ไม่เคยเห็นครับ
รู้จักไหม
อะไรครับ
F150 Wide Body สไตล์เมกัน
โอ้โหเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ
คือในบ้านเราไม่มีนะถ้าอเมริกาเขามีรุ่นนี้อยู่เขาเรียกว่า F150
อ่า อ๋อ ครับ
แต่คนเนี้ยน่าจะรักฟอร์ดมากๆไม่อยากแต่งแบบ
ทำไมครับ
Raptor
อ่า
ไม่อยากแต่งแบบ Wildtrak
อ่า
ไม่อยากแต่งแบบ FF4
อ่า
กูจัด F150 เลย
เอา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครอยากแต่งแบบไม่เหมือนชาวบ้านเนาะตัวเนี้ยเขาเรียกว่ากระจังหน้าแบบ
เป็นไงครับ
F150 มาใหญ่ๆเท่ๆนะแปลงข้างหน้ามาหมดเลยนะแล้วคันนี้ดูใส่ไฟดิโอ้โหไฟแบบ
อ๋อ ก็เปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ย โอ้โหอ๋อโอ้โห
คือกลางคืนเนี่ยเมียรู้แน่เอาไปไหนอ่ะคือทั้งชุดอ่ะวิ่งวับวิ่งวับเลยนะ
<laughs> เออ
แล้วก็ตัวข้างเนี่ยเป็น wide body เห็นไหมแก้มเกิ้มโป่งมาหมดเลย่นะ
อาครับ
เคยเห็นแม็กสเปคนี้เปล่ายางสเปคนี้เปล่า
อะไรครับ
33 คูณ 12.5 R20 รู้จักมาคืออะไรเข้ม
โอ้โหอะไรมันใหญ่จังครับ
คือมันเป็นสเปคเมกัน
อ๋
สมัยก่อนของไทยอ่ะ255
อ
275ใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ยมันคือหน่วยนิ้วมันเป็นล้อแม็กของเมกันเลยนะ
อ่า
ก็คือ diameter เนี่ย33 นิ้ว
ครับ
ความกว้างเนี่ย 12.5 นิ้ว
โอ้โห
ขอบ 20 แต่ off สุดๆตารางเลยนะ off ลึกมากนะ
โอ้โห กดลึกครับผม
ก็ถือว่าเป็นแม็กสำหรับสายอเมริกันเลยเพราะสเปคยางอเมริกันหมดเลยนะ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้มากับอะไรจ้า wide body ตัวประตู
นะครับ ครับ
แล้วก็ wide body ตัวโป่งหลังมาหมดเลย
อืม
โดนตำรวจไหมจ้ะ
ไม่น่าเหลือครับ
รอดไหมนิดนึงนะ ขนาด wide body แล้วนะยัง off สุดเลยนะแล้วนี่ไฟท้ายรมดำ
<laughs> ครับผม
LED เท่ๆสไตล์
ผมก็แต่งหมดเลยครับเนี่ย
F150
โอ้โห
ฝาท้ายตัวนี้หายากนะส่วนใหญ่ F150 จะเป็นฟอร์ดตัวเต็ม
โอ้โหโคตรหล่อครับ
แล้วก็ถือว่ามี winch มีอะไรให้ลากสไตล์สายลุยอยู่แล้ว
อ่า
ใครหาอยากแต่งไม่เหมือนชาวบ้านแล้วกันนะบางคนเบื่อแล้วว่าแต่งแบบ Raptor
ครับ
แต่งแบบเป็นตัว Wildtrak แต่งเป็นแบบ FF4 เนาะ
อืม
ก็ถือว่าอีกหนึ่งการแต่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วกัน
อืมครับ
กับสายเมกันคนชอบจริงๆ F150 Wide Body เฮียบีฟรับจบขอบคุณครับ